แกง
มือใด
ตอนนั้นนะก็จะมาบอกว่าคอยไปแกงแค่เล็กไปแกงมาใหม่แน่คอยสิไป มันเป็นห้างคือข้าวซิมแล้วบัดนี้แล้วให้คอยไปซิมนำ
บ่ โทษเจ้า ยังคือเก่าอยู่ดอกเห็นว่าก็ดียังบ่ได้หล่อนได้อันเสียไปใช้ดอกยังคือเก่าอยู่ มันบ่
มา
มันบ่คือแกกลับไม่กลับ
บ้านลาดถั่วมาแล้ว มา
มันบ่คืออันเฮาถากไม้ถากตอกออกไหนยังคือเก่าอยู่
แต่ว่าว่าคือเจ้าว่าแม่นมันล่านไปทั่วมันแล้วบ่
บ่บ่ยังคือเก่ายังคือเก่า
ก็อย่าเราเขาเอาแต่เนาะตอนมันยังอยู่เนาะ
บ่เชื่อมาเบิ่งโลดกับบ่แม่นนั่นมาเบิ่งโลด คันบ่ยังคือเก่านั่นมันบ่คือเฮาถากไม้ได้มันถากออกแล้วมันมันน้อยเข้าน้อยเข้าอันนี้บ่มันแห้งหมกช้ำใจพุ่นมันนะนี่น่ะ
อ๋ออย่าพอได้เนาะ
อยากพ่อก็มาเบิ่งโลด
อืม ได้ยินว่าก็ อันผู้ชาวหัน อายุเท่าไรก็มีไง
สาวไฉ สาวผู้ใด บ่มีเน็ตบ่อันบ่มีสัญญาณ ผู้สาวผู้ใดอายุเท่าใดนั่น
อันที่เลิกกันหันอายุเท่าไร
สาวหกปี
สหกปีอายุเจ้า
อยู่น้ำค่อยแปดมื้อ อยู่น้ำค่อยแปดมื้อ เจ้าได้บ่สิบห้ามื้อ เพราะอันเจ้านั้นสิได้บ่สิบห้ามื้อผู้นี้แปดเจ้าได้สิบห้าน่ะทนเหิงเติบ อืม
คันสิเว่าคันค่อยเอากับเจ้าหันนะโอ้ย คันค่อยเอากับเจ้าหันค่อยคันได้หักผู้ชายคนใดแล้วบ่มีทางสิเลิกได้ เอาจนมันเข้าหมอมันมันเรียบร้อย
จะพอแล้วผัวเก่าเจ้าเข้าหม้อแล้วบ่จังจังได้เลิกกับเจ้านะ
อ่ะก็เข้าหมอแล้วได้ช่วยหมอนะเจ้าว่าคนป้าผัวนะผัวป้าค่อยนะ
ก็เดี๋ยวว่าเจ้าป้าบ่แม่นบ่ ผัวเจ้าบ่ป้าเจ้า
เจ้าคิดผิดแล้ว เจ้าคิดผิดแล้วไอ้คนมาคอยสิป้าผัวค่อยบ่ได้
โยจักแล้วไผก็บ่จักอยู่คนบ้านคนเมืองคนละแห่งละหน
ค่อยค่อยกันได้ฮักผู้ชายคนใดแล้วเจ้าคนใดเจ้าจะได้ คอยมาเล่นนี้ได้แต่เหือนเจ้าก็ย่ำเจ้านี่ป้าเอาไว้คนละมาจัก เจ้าโลด
ข่อยสิหนีไปใช้เฮือนข่อยอยู่ในนี่มีแต่เมียและหนีแต่ข่อย
เขายังว่าเขามาเปิดเขาเปิดคอยได้อันนี้เราว่าพวกเปิดแต่เขาคนนี้ป้าป้าเขาก็ป้าเขาก็นั่งอยู่ในเรือนเขาไม่หาอย่างนี้
คันว่าข่อย คันว่าข่อยไล่หานผ่านนี้จากเฮือนจากชานข่อยก็ยังว่าเป็นสถานที่หนึ่งอันนี้ ลากไป มาเมียใดก็ลากไปโธ่ ข่อยจะว่าฮีไป เออฮีไปไว้จักหน่อยอยู่ในเฮือนข่อยจะมันสิตายแล้วมันสิหากะโหลงมาใช้เมียมันยาก
มันเป็นอะไร
เมื่อตายอยู่บ้านแม่มันภรรยามัน
มา
ให้แม่มันหากะโหลงใส่หัวมันนั่น
มาก็ ก็
โอ้
ใครก็
เออ
ถ้าเขาจะบอก มันบ่ได้ดังใจบ่หรือมันเป็นอะไรจากเขาปะ
จักน้ำเขาแหละ เขาว่าชีว่าว่าบ่มาว่าบ่ได้ใจเขากะ
มัน กินชนยำยางแต่ละมื้อบ่
เมื่อจมเมื่อเว้าอยู่น้ำพ่อน้ำแม่พูนว่าบ่ได้อยู่บ่ได้นอนอยู่น้ำข่อยนั่น ข่อยบุกลุก
เป็นอะไร
จังชั้นจังชี่เว้านั่น เว้ากะยามัน
เออ เขาได้ของดีในนั้นเลยบ่อืม
จักของดีจักของชั่วแหละ
เจ้าว่าได้ของดีแม่นความเขาไปจากบ่ได้อยู่บ่ได้นอน
เอาขันเจ้าจะฮู้จักก็มาผ่านเบิ่งจักคืนจักช่องก็ฮู้จักแล้วว่าเขาของดีของชั่วก็ดี
ยังว่าแล้วไปจากมือสิไปลองมา
อันชั่วอันชั่วว่าคอยในนั้นในนี้เด้อคันว่าเจ้าว่าว่าสิมาลองมึงเลยนะ มาเบิ่งมามื้ออื่นนี่ก็ได้ยินบ่
เออก็สิไปลอง อืม
ชั่วลายมือได้มามื้ออื่นนี่โลด
เออมื้ออื่นก็มื้ออื่นสิไปลองมือ
เออ มาอันเอาอันผักขี้แยงนี่เด้อกับอันยานางนี่เด้อมาแกงหน่อไม้เด้อ คัน
จ้าจ้า
คันเว้าเว้าอลีจบเจือแล้วสิมานึ่งข้าวเพื่อ ชัวว่าให้ค่อยให้ให้ค่อยนึ่งข้าวเพื่อแล้วบ่มาได้
จ้า
คันมีหมายังว่าเมี่ยนเกลือหมาอันนี้บ่มีไผมีแต่ข่อยผู้เดียวนี่
เห็นหน้าคุณมากก็จังนึงบ่พานึง
โย ว่านบอกมัน
โอ้บ่จากบอกว่านั่นแหละขับขามาแบบนี้แนวนั้นแนวนี้บ่
เพื่อมาฮอดบัด เพื่อที่ เพื่อที่นึ่งข้าว
บางเทื่อมีแขก
เฮ็ดกินอีก
เทื่อมีแขกคนมาบ่ไปเอาแล้วกับขับขามาแบบไปบ่ได้ ก็มีจังยังบ่พามายังบ่พาเฮามาก่อนเฮาสินึ่งเนาะเก่าประชานึ่งเก่าอันนี้บ่ยากอะ
อันนั้นแล้วเป็นความคิดตัว
แต่มันมาเคยคิดตัว
ตัวว่าแต่คน
มันว่าเรื่องจริงอะไรจะตัวเนี่ย
แต่คน แต่คนบ่มาหาก็ว่าโอ้ยคนมาหาแล้วมันนี่คงบ่อยากมาเด้เนาะมันก็แล้วแหละเด้
อ้าวมันนี่ก็มา เมื่อนี้ค่อยก็ไปบ้านแขกไปกระทำมาน้ำคนก็หากันมานี่ค่ะบงก็ยังมีอยู่
ไปบ้านใด
ยัง
จะไปบ้านใดมื้อนี่
บ้านในบ้านนี่แล้วหานหากนมาเนี่ย ชวนควรเอาหากนมา
เออ
พ่อไม่ใช่ค่อยตัวคนไม่ค่อยตัวผู้ใด โอ้เป็นจริง ไปก็คือไปคันขับขามาแบบเจ็บไข้ไปบ่ได้ก็ว่าไปบ่ได้ก็ว่าได้ วาดก้าวันมุ่งเลยมั้ย
บ่ได้ว่านนะจักสิได้เฮ็ดหรือบ่เฮ็ดแลนาน่ะก็เด้ออันผู้เฮ็ดนาให้ก็ยังอยู่บ้านเมียผมอยู่พุ บ้านหัวเมืองพุ่นแหละบางเทื่อก็สิบ่ได้เฮ็ดปีนี้น่ะบ่ได้เฮ็ดก็ยามัน สิปล่อยงัว
เฮ็ดหน้าหวานเอาเฮ้ย จ้างเขาไทยเฮ็ดหน้าหวานเอาก็สิไปหวาน เป็นอยู่ในบ้านเขานะ
ฮะ
เฮ็ดหน้าหวานเอาเขาสิไปหวานอ่าจ้างเขาไทยให้แล้วเขาสิไปหวานเขาเป็นอยู่ในบ้านเขา
เออ เออเป็นอยู่ดอกบัดหักจักเช่นอะไรพังเมืองลูกลูกชายผัดเมียได้ลูกบ่ทันออกแต่กำ จักจักวันที่เท่าใดก็มันเว้านั่น อยู่นั่นชิบชามมื้อว่าฉันจังสิได้ออกแต่กำนั่นก็ดีป้าเดี๋ยวอยู่เฮิงก็เดียวว่ะ
ไม่ยากได้ทำนี่แล้วก็มาให้ลูกเฮ็ดเอ้ยเฒ่าแล้วก็อยู่ไปเขาชวนกินยังก็กินแล้วนะ
โอ้ใครละบ่ลูกก็อยู่นำเฮาอันนี้ลูกก็อยู่คนละเมืองอยู่คนละบ้าน แต่ว่ายามัน กะว่า
คนละบ้านไม่ได้มาเฮ็ดกับบ่ง้อเฮ็ดให้ก็ยาลูกไก่ซ้อนฉันก็ทะเว้นเฮ็ดให้
เออ บ่เว้าดอกอันนั้นน่ะ
มันเป็นยังไง คู่มือเนี่ย มันมายากบ่ได้ดอกเขาได้ทะเว้น
พังเบิ่ง พังเบิ่งก็มันบ่นั่นแหละสิไปจ้างคนมาไถมานั่นให้ละสิหว่านเองนี่ล่ะ
มาใช้เมียใหญ่ก็มาใช้ก็ได้ทะเว้น
สิละวานเขาหว่านให้นะ จำเป็นละพอได้เกี่ยวได้เกาะจักเล็กจักหน่อยนี่สิถามมึงลูกชะกอนมันสิมาบ่หรือว่าคันว่ามันเท่ามันอันนั้นมันก็ลาช่วยไปแล้วก็สิบ่ได้กินช้ำเก่าแล้วจักเช่นนั่นแหละ เฮาก็ได้เฮ็ดแต่หัว
ทางบ้านก็บ่ได้หวานทางบ้านนี่ก็บ่หลายช่วยตรงนั้น
ปีหัวเดือนแล้วก็ใครแน่
กูยังไม่ได้หวานก็มี
ผู้นึงแต่บ้านเราก็ยังบ่ทันหวานนะก่อนผู้ได้หวานจังได๋จังได๋
บ่แล้วคันดำนั่นธรรมดาอยู่ดำนั่นนี่
หวานของมือเมื่อวานนี่
ให้หดเลยแล้วเดี๋ยวค่อยหวานเป็น
เดือนเจ็ดหากออกใหม่มันจะเป็นยัง
วางบนโอในยาน
อืม บ้านนี้ ประมาณนี้แหละจะเดือนนี้จะสิหาครอบครัว แล้วก็
เฮา
พันประมาณเทิงบันไดเนี่ยจะสิสร้างครอบครัวบัดนี้ สงบก่อนบ่
เดี๋ยวนี้นั่นข่อยยังบ่ทันได้เว้าว่ามีมีบ่อนชาวสร้างครอบครัวกับข่อย ข่อยก็พังไปเบิ่งซะก่อนผู้เว้าพะโลข่อยก็ละลายผ่านมานี่ผู้ลางคนว่าข่อยเว้าล้มผู้นั้นคือกันกับเจ้านี่แหละนี่ล้มกันล่ะ ผู้อันพังอยู่ในอันชิปในหยังเพราะว่าโอ้ยข่อยสิเอากับเจ้าเพราะนั้นบ่แม่นก็ล้มกันไปเรื่อยๆเรื่องกับผู้หญิงไงนะ
เออ
ผู้จะเว้าก็เว้ากับข่อย อืมเดี๋ยวค่อยกับพังไป ที่ไหนฉันเท่ามันประสบการณ์คือกันกับมันที่ว่าผ่านมาแหล้ว
เฮ็ดนี่นะมันจะหมด
อืม
จะไม่ได้
บ่แม่นแกง
อื
จะเอา
ม เป็นอะไร
เอาเอา
ใช่ไหมนะ
เอาเอาแกง
คันชิมาเบ่เงินบ่ บ่บ่น้อมเอ้ย
จะจังเลยมั้ง ไอ้ก้อนให้มากินข้าวกับแกงละโงก
เออ อ่าแกแกงยังก็
อ้อมละโงกอ้อมใส่หม้อแล้วก็ใส่ถ้วย
โอ้อยากกินน้ำเด้เนาะ
อ่านกะอ้ารถปากเปิดกล่องก็สิป้อนค่ะ
อยากแกอยากกินน้ำเด้อยากกินน้ำเด้โอ้ยโอ้ยสิมอดแล้วย่านนั่นกืนน้ำลายน้ำหลังนี่นะ มอดมอดโทรศัพท์นี่แหละย่านย่านเห็นเจ้าเลยอยากกินน้ำนี่นะ
โอ้ยคุณยามเจ้าก็อิ่มอายเอ้ย
เออตัวเนาะตัวจ้า ผู้สาวสิมาบ่เพิ่นว่าน่ะมื้อน่ะ
โอ้ยมันเอาเว้า นั่นเท่าใดอัน เถื่อแล้วมันว่าจะมันสิมามันทำมันบ่มามันบ่สิมาเพียงมันเว้า
อื ม
อีนายอันนี้ ความมัน ปากเกี้ยงเว้าคือชุด หมอลำเฮ้ย
อืม
มันสิน้อยบ่ฉันหมอลำ
บ่มาดอกเนาะ
โอ้ยบ่มา มานั่นมันได้ก็มาหาเด้เว้า อย่ามัน มันเว้าหยอกเฮานั่นมันก็เว้าได้หั่นแหละตามมันเนาะ
อืม
เฮาก็บ่ได้ว่านั่นน่ะ
หมอลำ
โอ้หมอลำแล้วนี่
โดยโดย
หมอพร้อมอีก คน ว้าวในนี่คนในนี่แห้งเต็ก
อืมแฮงปากหวานเนาะ
โอ้ยมันคนผ่านพอแห้งแล้ว
ปีนไปปีนมา ผ่านประสบการณ์หลาย
ไปเว้าน้ำเจ้ามันกา สำคัญกับมัน พี่ชังแหละ เออ
อยากพ้อเด้เราอะ
มาเลียถ้วยก็ยังบ่บ่เกี้ยงชำนี้ดอก
แม่นบ่
เอาโกย ว่าคน แน่นี่นั่น
อ๋อ
คันสิไปเตื้องว่าเอาเว้าลีบ่คอยสิไปขอเมื่ออื่นเมื่อฮื้อนี่แล้วก็เว้าไปในใหม่เลยแหละ เอออลีได้คอยไปชบการพอแห้งละ
อืม
ที่ว่าผู้เขาเอานั่นคอยกับบ่จักว่ามันสิต้มสิตุนเนาะผู้เว้าไวๆนั่น บ่นั่นโลด
อืม
แน่นอนโลดแหละ
ผู้บูบุ้ยบิบิวยังไป เก่งเนาะ
เออ ที่ผู้บ่ปากบ่เว้าก็ยังไป ที่ไหนฉันมีความเว้าโลด
อืม
ยามัน เว้าไปมันม่วนเฉยๆหรือยา
แม่นแม่นแม่น เป็นความพิการเด้นี่
คือกันกับอันผู้ที่อันนั้นเว้ามานี่แหละนี่อยู่อัน อันนี้นะมื้ออื่นนี่หูจักอยู่ดอกมื้ออื่นนี่แต่ว่ามื้อนี้นั่น มันคนตายในบ้านเขา ยามัน
ผู้ใด
พูดอยู่แข็งกระมวลพุ่น
อ๋อ
อันนั้นมื้อนี้นั่นโอ้ยเว้าลิ้นไปซื่อเพราะมันม่วนซื่อดอก
อืม
ตามมัน พังไป ว่าบ่เป็นดอกว่าน้ำคน
อืมอืมอืม
มันบ่ชุดบ่เที่ยงจะเชื่อแล้วว่าน้ำคน
อืม
ว่าซื่อๆนี่แหละ เฮาผู้มักจะได้เป็นเฮือนเป็นชานเป็นดั้งเป็นเดิมดีเนี่ยมันยาก
อืม
เอามาก็คือที่เอามาผ่านมาแล้วเอาผู้ที่เสียเงิน
แม่น
เออ มันโลด
เอาบ่แล้วเนาะ
เออเอาบ่แล้วนั่นเฮาบัดอยากเอาบ่แล้วทุกเทื่อแล้วเฮาเว้าไปจัง คันตีบัดตีอัน แนวบ่อันเป็นตาอันนั้นน่ะเนาะเว้าไปบ่ลบ่มีแนวเว้าแล้วเว้าแล้วบัดนี้
อืม
เจ้าจังชัดจังชี้กับข่อย
เอาถ้าเอามาบัดนี้บ่พาเอา อันนั้น สองสามมื้อนี่กินเทื่อนึงนี่เป็นได สิได้บ่
จังว่าบ้านนี้นั่นคันว่ามีผู้เอาผู้หยังกันสิไปขอซะก่อนออกพรรษาผู้ยังสิแต่งมัน
โอ้
อืมบัดนี้ได้
โดยโดย
เอาเจ้าบ่ได้อาดบ่พระประตูข่อย
พักตัวอันแล้วอันแล้ว
บอกอย่าดอกเดี๋ยวบ่ได้อาดโยกออกแล้ว
<laughs> อันแล้ว
แล้วสิ คันผู้ใดอันสมัครว่าเอาชำนั้นนั่น แล้วสิไปเอามันมาซะก่อนออกพรรษายังสิแต่งมัน
โอ้ตัว
สิเว้าจะแจ้งแหละเดือนหนึ่งเดือนสองพุ่น
อืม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 
ว่าอำหอมไปจัง คือกันกับอีนมันว่ามันไข่นี่เอออีนี่นั่น พอพังอยู่มันออก
พอได้ได้จุจัก
ครับกันว่ามันนั่นอันนั้นก็สิพังมึงอีนี่ละ
โอ
นอก้หันแล้วบ่ได้เชื่อมันจักดีโลด
อืมอืมอืม
อืม
เอาเกี่ยงแล่มแล่นเนาะ
เออเว้าไปชื่อนั่น
โอ้ตัว
คือกันกับมันเว้ายาขี้นี่นั่นโอ้แห้งไก่อันนี้นั่น
บ่มาเนาะ
เอาโกย สิไปคล้องก็ได้อันนี้นั่น
เออตัว
ครับมัน อยู่อันเว้าอันนั้นเห็นบ่กี้นี่โทรติดแล้วก็มอดปับ
อืม
มอดปับโลดมอดก็มอดนะเอาก็ที่นั่นจัง อืม
ยาหมู่แล้วเนาะตัวจานเนาะ
อืม เบิ่งอีโทรเบิ่ง
เออตัว พอเบิ่งใหม่ผู้สาว ถ้าได้เห็นถ้าได้นั่นซ้ำเนาะสาวทองเมื่อก่อน
อืม
อืม
ขออภัย เบอร์ที่ท่านกดบ่สามารถติดต่อได้กรุณากดใหม่อีกครั้งหน้า
นะ บ่ติดซ้ำบาดนี้ อาจารย์
บ่เลย
ติดเครื่องเลยเนาะ
อืม
เออติดตัว นั่นบาดเรียบร้อย
ขออภัย หมายเลขที่ท่านโทรหายังบ่ว่าง
อืม
กรุณา
ยังบ่ว่างยังบ่ว่างทุกจานเลย
เอออีนี่รู้จักมันแล้วนี่
โอ้ตัว
ผู้นี้แหละให้ฝากเงินไปให้นะ
ผู้นี้บ่
เออ
เป็นได้เสียงปากหวานที่กันบ่ตุจาน
เอาโกย
เอ
ของเนี่ยมันโมจะได้นำเฮา
อ หวานปะหยังเนาะ
นะ
อืม ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเอามากก็คือเก่าเนาะตุจานเนาะ
คือเก่าคือเก่า ไปเว้าผู้เฒ่าก็คือกันกับเด็กน้อย เด็กน้อยก็คือผู้เฒ่า
อืม เอามาในกับเมื่อคือเก่า
มันคือเก่า
โอ้
บ่แม่นมามันสิมาอยู่นำเฮา
อืม
เป็นดั้งเป็นเดิมเป็นอันนั้นยายายา
อืม
เฒ่าหัวงอก เบิดสุเช่นแล้วมันการเดียวกันกับบัน เอียน สิบสาม สิบสี่ปีนั่น
อืม
ไปเว้า โอ้ย
อันเดียวกันดิ
เอาผู้เฒ่านั่นใครได้เอ้ยน้องเอ้ย ใครนั่นแหละมันเฒ่า <laughs> หากจิตใจมันมันมันบ่ไปนั่นคือมันเฒ่านะ
อืม
จิตใจมันก็คืออัน ผมมันบ่คืออันโตมันน่ะใครล่ะบ่มันเฒ่าเลย
อืม
นี่มันบ่เว้าซั่น
อืม
เอาผู้เอามานี่มันเฒ่าก็เอานุ่มก็เอาแล้ว
แหงผ่านมาหลาย
อืม อันว่าว่าผู้ว่าอยากได้น้อยน้อยหนุ่มนั่นเออก็ได้นั่นแหละหักแต่ว่า ชี้หน้าชี้ตามันผู้หนุ่มมันใครในก็ก็ผู้เฒ่า
โอ
พัดอัน้หน้าตานั่น
เออ
ปัดหัวใจนั่นอันอีเฒ่านั่นแห้งเต็กกว่าอีหนุ่มมัน
งะ งามกว่าผู้เฒ่าเนาะหน้าตาเนาะ
เออ คือกันกับมากินในอายุเช้าไป
เออ
อายุสิบเจ็ดสิบแปดมันยังอยู่หึงกว่ามันหานี้
โอ้
ปัจฉิเว่าเพียงอายุนั่นช้าไปเว้าน้ำหัวมัน
สาวปลายว่าเป็นผู้ใหญ่ได้ไดเนาะ
เออชาวไปก็ธรรมดาแล้วลูกหนึ่งสองสามแล้วก็
อืม
ธรรมดาก็อยู่อุ่นเอียนนะก็ใครละบ่อันนี้ ยายายา ชาวไปนั่นก็จับอันเอียนหกสิบนั่นก็จำกัน
เออโต
อย่าไปเว้า ว่าอัน ให้มันพูดชาวไปนั่นนั่น
ดี
ชี
สิ
อุ่นเอียน
อุเดียนว่าสิดีกว่า
อีสิบห้าสิบหกนั่นชีอุ่นเอียน
อ๋อ
แล้วแต่ จิตใจของไผมันดอกอันนี้นะเขาจังว่าพังเบิ่ง
อืม
จังว่าไปขอนั่นสิไป สิขอคันว่ามีผู้ให้ขอนะหัก
อืม
ผู้ใด
หืม
แล้วออกพรรษประชาเดือนสามเดือนสี่เดือนนั่นสองผู้นั้นสิแต่งมัน ถ้ามันอยู่ได้ก็อยู่นะฮะพังมึงจะก่อนนะมันอยู่เฮิงเฮิงแน่
อืม
ขนอนอยู่บ่ได้แล้วมันเมื่อแล้วก็ แล้วไป
จังสีแตงเนาะ
เอาแล้ว
อ๋อโต
ยากบาดนี้
ว่าเด้บาดนี้เนาะ
ของแนวหมู่
เอา หาอีกจนฮอดเศร้าคนพุ่นเนาะตุจานเนาะ ให้มันฮอดเศร้าชาตุจานเด้ เป็นตำราเป็นอันนี้ไว้ซะ เป็นเรื่องเล่าไว้
อืม
เออโต บัดเมื่อนี่มีแต่นี่ยอดแปดดอก ตุจานกินพลกินข้าวไก่นะตุจานนี่ เลิกกะหลีนี่ พอกินข้าวไก่ทนบ่ไหว